เมื่ออายุมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อจะค่อยๆลดลง ผู้สูงอายุต้องการโปรตีนเพื่อเสริมสร้างและฟื้นฟูส่วนที่สึกหรอของร่างกาย จะจะไหวเหรอ ทั้งคอเลสเตอรอล ทั้งย่อยยาก เคี้ยวไม่ไหว หมดทุกปัญหาโปรตีนด้วย Live Well Albumin โปรตีนจากไข่ขาว ผลิตจากไข่ขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมได้ทั้งเครื่องดื่มและอาหาร สะดวกไม่เสียเวลา ง่าย แค่เท ชง ดื่ม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีน ทั้งผู้ป่วย คนชรา คนไข้พักฟื้นหลังผ่าตัด หาซื้อง่าย ทางออนไลน์ Shopee Lazada และร้านขายยาใกล้บ้านคุณ